โอ้แซมมี่เข้ามาแล้ว แซมมี่
เย้
เย้
ยินดีต้อนรับแซมมี่ สวัสดีเด็กเนิร์ด
เด็กเนิร์ด แซมมี่เป็นเด็กเนิร์ด เออแซมมี่เป็นเด็กเนิร์ด
แล้วจะตีอ่ะ
ฮะ
เธอไปโกงเขาทำไม
ครูพันเด็ก
เออ
ขึ้นขั้นได้ดีกว่า ขึ้นขั้นได้ดีกว่า
เขาเรียกว่าบันได
ขึ้นขั้นได้ บันได
เออ หน้าจอสะบัด
โอ้ my god
สูงมากนะ
ใช่ สูงมาก ใช่สูงมาก
แซมมี่
<laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เกิดใหม่ไม่ทันหรอกอู้สกายทาวเวอร์
แซมมี่ ทำไมเธอไม่หยุดรอล่ะลูก
ใช
โอ้ฉันชอบอ่ะ
่
โอเค ฉันให้อภัย
<laughs>
อันนี้กว่า มันขั้นไดเนี้ย
สามีต้องระวังนะ อย่าไปสูงมากไปนะ เดี๋ยวเกิดไฟไหม้แผ่นดินไหวอะไรงี้ เราต้องรีบลงมา ฉันอยู่ประมาณตรงนี้ดีกว่า ขึ้นไปแล้ว
นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ มันเป็นตึกเหรอ
ใช่แล้วเรียกว่า Sky Tower
แล้วทุกคนก็หนีเหรอ
ใช่ อุ้ย
หนีโรคระบาด
มีเมฆ
โอ
มีเมฆ
้
ไม่ใช่ มันเป็นภัยพิบัติ
อ้าว อ๋อเหรอ หนีฝนเหรอ
มันมีเมฆอย่างนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ไอ้พายุหิมะ
เขาอาจจะแบบทุกคนไปเร็วฝนจะตกแล้ว
นี่แต่มัน
ที่ตากผ้าไว้เก็บหรือยัง
โอ้พายุหิมะจริงด้วย
เฮ้ย พายุหิมะ
สามีอยู่ไหนเราต้องมาอยู่ด้วยกัน
จะมีหิมะมาแล้ว
เธออย่าขึ้นไปสูงสุดนักสิ มาลงมาลงมา โอ้โอ้หนาวหนาวหนาว
แซมมี่อยู่ไหนแซมมี่มาหาเจ๊เร็ว
เราต้องอยู่ด้วยกันอ้าย
หนาว
ทำไมหิมะมันตกลงมาในตึกล่ะ
โอ้ยหนาวหนาวหนาวไม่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 
แล้วเราหนีขึ้นมาทำไมเนี่ยมันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
เราต้อง รวมเราต้องเกาะกลุ่มกันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นโอ้ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เธอเป็นนกเพนกวินเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ แล้วน้องเธอหายไปไหน
โอ้ยเจ็บมาก
น้องน้องน้องฉันหายไปไหนก็ไม่รู้
เจ็บมากเหรอ หิมะเนี่ยนะ แซมมี่ อ้าวร้องไห้จริงๆนะหิมะหยุดแล้ว แซมมี่ เธอโดนหิมะ เธออย่าร้องไห้สิเดี๋ยวเขาไล่เธอลงจากตึกนะ เงียบฮึบ เธอเป็นอะไรเธอเจ็บอะไรลูก
ก็หนู แม่เหมือนเจ๊เก่งกว่า
ไม่เป็นไร หุย ของเธออากาศดีมากเลยนะของเจนั่น โอเคหิมะหยุดแล้ว
ยังไม่หยุดหรอกแต่ว่า
ถ้าเธอร้องไห้
มีออที่กำบะแอะตาย
เจ๊ตายแล้ว
<laughs>
หนูบอกว่า
เดี๋ยว
โอ้ยรอดอยู่คนเดียว
เธอยังมีชีวิตรอดอยู่เลย แต่เจ๊เขาตกลงไปตายแล้วนะ
ไม่ก็แซมมี่ตายรอบนึงไงก็เลยกลับมาที่เดิม
แซมมี่ถ้าเธอร้องไห้อีก เขาจะ ถีบเธอออกจากเกมนะ
<laughs>
เขาเตะเธอออกจากเกมเลยนะ
ถีบออกเลย <laughs> โอ้ไม่เป็นไรไม่ร้อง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 
ไม่อย่าร้องไห้สินี่เจ๊ก็อยู่นี่แซมมี่ก็อยู่นี่นะ
ไม่ร้องนะไม่ร้อง
หนูเจ็บมากเลยเหรอลูก หนูทำเสียงเหมือนหนูเจ็บมากจนหม่ามีนึกว่าหิมะมันตกใส่แซมมี่จริงๆซะอีกนะเนี่ย
<laughs> แซมมี่ไปไหนดีอยู่ในโรงงานดีกว่าแซมมี่ไหน
อยู่นี่
โอเคไปแล้วเข้าไปข้างในดีกว่า
ตรงนี้เหรอ
โอ้ยเมฆอีกแล้วเมฆมาอีกแล้ว
ตรงไหนดี
เมฆก่อตัวขึ้นอีกแล้วทุกคน
ก็ไม่ได้อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
ฮึบ
นี่นี่เธออยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กระโดดขึ้นมา
ฮึบอุ้ยนั่นไงตามเจ๊มาแล้ว
เย้ นั่งได้แล้ว
ขึ้นอยู่ด้วย
<laughs>
เพื่อนก็มานั่น
พายุฝนฟ้าคะนอง
ฝนตก
ผมอยู่
ซา
โอ้โ
นี่
มี่ระวัง
หมีเสียงฟ้าร้อง
ซามี่ระวังฟ้าแลบใส่หัวนะทีเดียวตาย
เขาบอกเวลาฟ้าร้องห้ามพกโทรศัพท์นะทุกคนมันอันตรายนะ
<laughs> โอเคงั้นปิดเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก
ปิดเครื่อง
ดู
อุ๊ยเขามาหลบตรงเธอกันเต็มเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
โอ้โห
ไม่หาหนู
เธอเชื่อไหมว่า มันจะมีอยู่พวกหนึ่งที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเออนั่นไงน่ะมีอยู่คนนึงน่ะ
รอฟ้าเหรอ
<laughs> แล้วไม่ตายเลยนะ
เฮ้ยกลับเข้ามา เขาไม่กลัวเลยอ่ะอ้าวเจ๊
<laughs> อ้าวโดนแย่งที่นั่ง โดนแย่งที่นั่งแล้วโอเค
นี่ เธอไปเบียดกันทำไม
ฉันบอก หน้าเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
เรา
อืม
น่ารัก
ห้ามออกจากบ้านนะเดี๋ยวจะเปียก โอ้โห ฟ้าร้องตลอดเลยนะ
ใช่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> หลังคาพัง
หลุดลงมาเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ
<laughs> หรือว่าเป็นแผ่นเลย
เฮ้ย
<laughs>
แล้วก็ใส่หัวคนด้วยอ่ะ
ใช่ อืมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย
อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ตายด้วย
หนูด้วย
เอาแล้วฉันไม่ไปอ่ะ ซัมมี่พวกเราพวกเรา พวกเรา
ไปไหนต่อกันดีล่ะ
เอาซัมมี่พวกเราเขา
สงบแล้วเหรอโอ้ยฟ้าครึ้มมากแล้วทุกคนไปไหนหมด
กลับ เขากลับที่กันหมดแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกัน
<laughs> ไม่โหลดนะ
กระดึบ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 
อ้าว
กลับไปตรงนี้นะเจ๊
ดูฝนฟ้าคะนอง นี่แผ่นดินไหวหรือเปล่า
นี่ฟ้าสดใส
แผ่นดินไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่เอานะ
ฟ้าสดใสมากนะ เฮ้ย
อือหือ
มีอะไรมาอีก
ภูเขาไฟ เขาบอกให้ออกไปจากภูเขาไฟแล้วดูคนส่วนมากคนไม่ใช่คนส่วนน้อย
เฮ้ยทุกคนระวัง ภูเขาไฟมันจะมีลาวานะ
ใช่ <laughs> มันปีนขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมันระเบิดออกมาแล้ว
โอ้โหย
นี่แล้วพวกเรา
อืม
หุย
อือหือ
มันมีลาวาออกมา
ใช่แล้ว
เราโดนมันไม่ได้นะ เราเข้าวิ่งไปหาภูเขาไฟกันทำไมเนี่ย เอา
ฉันตกน้ำอ่ะ
เจ๊
ฉันตกน้ำอ่ะ แล้วเราขึ้น
จะลงไปอยู่ในน้ำแล้ว
ฉัน
โอ้ยเจ็บ
โอ๊ยอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำยังไง ฮึบ
ตรงนี้แหละ
อ้าว แล้วทำไม
เพื่อนเราอยู่ด้วยคนสิ
เจ๊ขึ้นไปหาภูเขาไฟอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันมาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้ อ้าวสวัสดีสามี
สมิก็ตามขึ้นภูเขาไฟไปด้วยเหรอ เราต้องอยู่ห่างจากมันไม่ใช่เหรอ นี่มันสูตรไหนเนี่ย ภูเขาไฟระเบิดวิ่งขึ้นภูเขาไฟเนี่ย
อุ้ยทีวี
เอ้ยเอ้ยทำไมหนังสือลอยได้ฉันหายไป
เออ เฮ้ย กลับมาแล้วฉันเห็นอยู่นะ
ใกล้จะตายอ่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอทำไมฉันไม่เห็น
เครื่องนี้มี
ของฉันเป็นเหลืองอยู่
อืม
เธอยืนคุยอะไรกัน เธอต้องรีบหลบสิ เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยดีนะ เนี่ย
มันก็ไม่โดนใครเลยนะ
อืม <laughs> ไม่โดนใครเลย
โอ้ยเธอไปไหนแล้วอ่ะหนังสืออ่ะ
เออ <laughs> หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ฉันบอกแล้ว
อือหือ
เย้
เย
หนูรอ้ ด
อุ้ยทำไม
เฮ้ย
มันเข้ามาได้ไง
ลาวามันกิ้งตกลงมาในนี้อ่ะ
<laughs> มาได้ไงเนี่ย สวัสดีสามี
มันร้อนไม่ใช่เหรอลาวา เขาเข้าไปกระโดดเล่นกันน่ะ
อุ้
สวัสดี
อ้าว
ย
เจ๊
เฮ้ย
อ้าวสามีอยู่ไหนเนี่ย
เลยฮะ
ไปไหนต่อ
ต่อไป ว้าวเป็นสวนสัตว์จะเออ creeper creeper creeper
ดึง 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 ตกน้ำ เอ้า ทำไมไม่ตกน้ำ
ท้องฟ้าแจ่มใสไม่ใช่ไฟไหม้นะ
อ้าวเธอไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบน
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อ้าวทำไมแซมมี่ไม่ไปอ่ะ
ก็ฉันลืมอ่ะ
เธอหลงมากกว่า อุ๊ย
ยังมีเพื่อนอยู่ด้วยนะแซมมี่
แต่ก็ยังมีหลายๆคนอยู่กับแซมมี่อยู่นะ
ใช่
แต่ฉันยังไม่ได้อยู่กับเธอ
โอ้ไวรัส ไปดีกว่า
ฉันลืมอ่ะ
ไม่เป็นไรแซมมี่รอรอบหน้า
เขาบอกว่าเรารอบหน้าเหรอ
ใช
อู้
่
ย
เขาไม่ให้หนูอยู่ด้วยเหรอ
เกิดไวร
ให้อัยู่ลูกแต่ว่าตรงนั้นมันอันตรายเขาบอกว่าเด็กอย่าเพิ่งมานะมันมีไวรัส
ส โอ้โหย ใช่แล้วมันมีไวรัส
มันอันตรายมากเลยเธออยู่ตรงนั้นเธอจะปลอดภัยเธออย่าเข้ามา มันเป็นสวนสัตว์เหรอ
ไม่ใช่เป็นเหมือนสวนสาธารณะมั้ง หืมเห็นไอ้ม่วงๆนั่นไหมไวรัสเต็มเลย
ฉันไม่เห็นเลย
เธอระวังจะตกน้ำนะแซมมี่
โหซามี่หลุด
ถูกแล้ว
อ้าย มีคนมาแพร่เชื้อโรค แต่ว่าฉันไม่ติด
ต้องกดตรงนี้อ่ะ
เหรอ
ถึงจะเข้าใหม่
อ๋อ
ทันอ่ะ
เย้
เย้ ไปต่อเลย
ใช่แล้วมี creeper ด้วย
เจรอดมาได้ <coughs> หลายอย่างแล้วนะเนี่ย
ดู creeper สิ อุ้ย <laughs> ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้
อุ้ย เขาแต่งเป็นอะไรเนี่ย
creeper ไง เอ้ย <laughs> เทรลเลอร์พา
ก็มันเป็นสีกระเจโจเจเลย
มีอัศวินด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าซามี่มาแล้วเหรอ
สวัสดีทุกคน
อุ้ยฝนไม่ใช่ เมฆมาอีกแล้ว
ครึ้มมาเลยอ่ะ
หลบอยู่ตรงนี้ดีกว่า อาจจะเป็นฝนกดก็ได้
โอ้โหแซมมี่ขึ้นไปสูงมากอ่ะ
ซามี่ขึ้นไปสูงมากระวังตกลงมาทีเดียวตายเลยนะลูก แล้วดูฝนเอ้ย
เราเพื่อน
หรอหนูขึ้นมารอใครอ่ะสูงมากนะ
ไม่ใช่ดูฟ้าดิ
อันนี้เจยื่นรออะไรอ่ะ
ยืนดูว่ามันจะ มีภัยพิบัติแบบไหน ฉันอยู่กับ creeper ด้วย creeper มันจะไม่ระเบิดใส่ฉัน
อุ๊ย แล้วเขาตามติดเธอมากนะนั่นมาแล้ว
พายุฝนฟ้าคะนอง
พายุฝน แซมมี่แซมมี่อยู่ข้างบนเลยอ่ะ
ไม่ตายหรอกมั้ง
น่าจะปลอดภัย
<laughs> ไม่เหลือ
เพื่อนก็ปลอดภัย คนอยู่คนอยู่
creeper น่ากลัวมากเลยอะมัน
แล้วเขาตามติดเจมากเลยอะ
เฮ้
<laughs>
เฮ้ย
ยไปกระโดด
เขาตั้งใจตามเธอมากเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่านะ
ตามมาทำไมเนี่ย
อย่านะ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออตามมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิเธอตามจะมาทำไม ไปแล้ว เอากลับมาอีกแล้ว อุ้ย
อุ้ยตกลงมาใส่หัวฉันด้วยอุ้ยเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นแซมมี่
อุ้ย หลังคาร่วง
อ้าว
อ้าว
เมื่อกี้เหมือนเห็นแซมมี่แล้วอยู่ๆก็หายไปเลย
แซมมี่เธอตกลงมาแล้วแหละ เอาร้องไห้อีกแล้วว่าก็บอกแล้วว่าอย่าขึ้นไปสูง มีโอกาสฟื้นไหมเจ๊
ไม่ โอ้แล้วทำไมเขานั่งกันชิวจังเลย
ก็สมิธก็ออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
ไม่อ่ะ
เกิดใหม่ได้ไหมเจ๊
มันไม่ได้อะ
เอาอย่าร้องไห้ดิก็แซมมี่ขึ้นไปสูงเองอ่ะดูสิแล้วมันก็ถล่มลงมาก็ฝนตกฟ้าร้องก็บอกแล้วว่าอย่าออกจากบ้านอ่ะ เวลาฝนตกเราต้องหลบ ในบ้านนะทุกคน
ใช่
ไปขึ้นไปอยู่บนที่สูงเราจะตกลงมาแบบแซมมี่ รู้ไหม
แซมมี่ตกลงมาแล้วกลายเป็นเลโก้เลย
เวลาฟ้าเปรี้ยงอย่างเงี้ย
Mansion โอ้ มันเหมือนบ้านเลยนะ
บ้านเหมือน
โอ้ท้องฟ้าแจ่มใส
โอ้โห บ้านหลังนี้สวยจัง
ใช่แล้ว
ทุกคนวิ่งเข้าไปแล้ว
ผมอยากอยู่กับคิปเปอร์
เออจริงๆด้วยเขาก็รอดทุกงานเหมือนกันนะ
อืม
คิปเปอร์เขามีมือไหมื
อ มท้องฟ้าแจ่มใส เล่นน้ำดีกว่า
ว้าวมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะข้างบนนะ
ข้างล่างสิ
ข้างล่างเหรอ
<laughs> โอ้โห โอ้มีคนนั่งบนเป็ดด้วย
อุ๊ยแซมมี่มาเล่นเป็ดเร็ว
ไหนอ่ะ
มันจะสบายหรือเปล่าเถอะ
แซมมี่อยู่ในบ้าน
อืมแซมมี่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ออกไปข้างนอกและอยู่ห่างจากอาคาร
อือหืออือหือแผ่นดินไหว
เขาเตือนแล้ว
ว้ายฉันลาก่อน
โอ้ยเรียบร้อย
แบบอยู่ๆพอเรากระโดดปุ๊บเราก็ออกไปแตะขอบฟ้าเลย
อุ้ยเจ็บแผล
เจ็บที่ไหนอีกอะ
เจ็บตรงนี้ไง
ในเกมอะเหรอ แต่เธอทำเสียงเหมือนเธอเจ็บจริงเลยอ่ะ เขาบอกให้อยู่ข้างนอกนะ ออกมาจากตัวอาคารนะ แผ่นดินไหวอ่ะ
โหสามีเก่งจังเลย
โห
ฉันอยู่ในสระว่ายน้
ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย
นี่เปิดตาไปแล้ว
โอ้ย เธอกระโดดลงน้ำไปแล้ว เฮ้ย เธอดำน้ำนะแซมมี่
ำฉันละอยากเห็นจริงๆว่าพวกเธออยู่ที่ไหนกัน
คิปเปอร์
เขาเตะเธอออกมาเลยเหรอชา เธอต้องรอด่านต่อไปเหรอ
ไม่ ตายไง
แล้วก็เลยหลุดออกมาจากบ้านนั้นเลยเหรอ
ใช่เราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้
เพื่อรอเหรอ
ใช่รอ
รอภารกิจต่อไปเหรอ
ทุกคนกลับมาแล้วก็รอด่านต่อไป โอ้ย creeper อีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้
งั้นก็แปลว่าเขาตายเหมือนกันสิ เขาถึงได้มายืนรออยู่ตรงเนี้ย
ใช่ <laughs>
โอ้ยก็บอกว่าเข้าใหม่อีก
ซัมมี่เน็ตหลุด
แซมมี่อย่าร้องไห้สิ
ซัมมี่เน็ตหลุด
โอ้ยบอกว่าเข้าใหม่
เข้าใหม่ก็เข้าใหม่ไม่เห็นต้องร้องไห้เลย ถ้าเกิดแซมมี่ร้องไห้นะ เขาจะไล่แซมมี่ออกจากเกมนะ โอเค ถ้าแซมมี่หัวเราะเขาจะให้กลับเข้ามาในเกมได้
ซัม อะไร อะไร
โอเคได้
หื
นี่
ม เมฆ
เฮ้ย เหมือนปั๊มน้ำมันเลยอะ
อืม
เนี่ย
ใช่ โหแล้วดูเมฆดิ
ดึง ดึง เฮ้ย เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต
อยู่ตรงนี้แหละ
หลบแล้ว <coughs> แซมมี่เธอก็รออยู่บนนี้แหละ รอด่านต่อไปไง
โอเค
น่ะ มีเพื่อนด้วย อุ๊ย ทำไมเพื่อนแต่งตัวสวยมากอะ
เฮ้ยจริงด้วย เนี่ยคนนี้
โอ้ยน้ำท่วม
ไหนน้ำท่วม
เราต้องรีบ โอ้ยขับรถชน
เนี่ย <laughs> โอ้ ให้ขึ้นไปอยู่ที่สูง
ใช่แล้ว ระวังขึ้นไปตรงป้ายแล้วมันจะแบบโครมตกลงมา คือแบบพอมาด่านนี้ใช่ไหมแล้ว พอมาด่านนี้แล้วเกิดน้ำท่วมอ่ะ ไม่มีใครรอดเลยสักคน
อ้าว ทำไมอ่ะ ก็ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วอ่ะ
เพราะว่า
อ้าว จะตกน้ำลงไปแล้วอ่ะ
โอ้ตายแน่โอ้ไม่ตาย
เอ้ย
เพราะว่าไอ เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย มันท่วมหมดแล้ว
เจ๊จะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ จะหนีไปอยู่ไหนได้น้ำท่วมทุกที่เลย
ไอ <laughs>
ตายหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว ไม่มีใครรอดเลยอ่ะ
พี่อาจจะมีก็ได้นะ โอ้รอดสี่คน
อยู่ในบ้านดีกว่า
รอดได้ยังไงมันท่วมหมดเลยอ่ะ
ตัวนี้บ้าน
เอ๊ะ
อ้าวสมิธไปด่านใหม่แล้วเหรอ
เอ๊ะเราอยู่คนละที่กันหรือเปล่าซัมมี่
ไม่มั้ง
ไปไหนแล้วอะ
ฉันว่าเราน่าจะอยู่กัน
คนละโลก
คนละขั้วโลก
สมิธสู้ๆสมิธได้ไปต่อ
<laughs> นี่มันตัวอะไรเนี่ย
โอ๊ยพายุ
แต่ฉันจะพอแค่นี้
ดินไหว เฮ้ย นี่มันแมว
<laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลย
อุ้ยโอ
โอ้โหพายุหิมะแซมมี่เกิดพายุหิมะส่วนฉันท้องฟ้าแจ่มใสมาก
อยู่คนละโลกแล้วไปกันเถอะ
เราอยู่กันคนละโลกเลย
อืมฉันอยากเห็นตอนที่เจตัดคลิปเสร็จแล้วว่าเจทำเก่งมาก
แมว
เออ
โอ๊ย
<laughs>